รู้นะทุกคนแบบนั่งเล่นโทรศัพท์แล้วเน็ตอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วทุกคนก็นั่งแบบทุกคนแบบหันไป ฉันเข้าใจแล้วการที่ไม่มีโทรศัพท์มันทรมานมากอ่ะ ฉันจะทำอะไรดีตอนนี้เนททำทุกอย่างในโปรแกรมที่มีเลยแล้วกันคิดถึงมาก
ซื้อโทรศัพท์ใหม่อะ
โทรศัพท์ของฉัน
โอเคสวยๆอ่ะเดี๋ยวโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เต้จัดการเลยพี่เต้ มือจะได้ถนัดเรียงตามอายุค่ะ
อ่ะ เรียงตามอายุ
ไม่ใช่ละ
เรียงตามอายุค่ะพี่น้อยเลยค่ะ
พี่น้อยอ่ะพี่น้อยก่อนเลย
พี่เป็นตัวแทนบ้านไม้ใช่ไหม
อ่า
เบา
อะไร
เบาเบา
ไอ้อะ
ระวังน้ำนะลูก
ได้ปะ
จับตรงข้างบน
กุหลาบสีขาวเขาบอกว่าแทนความรักที่บริสุทธิ์ หน้าตาขาวใสสะอาดเหมือนเนทนี่เอง
ตามลำดับแล้วล่ะ
สองดอก แปลว่าบริสุทธิ์
พี่บี
มา
อย่าทำเป็น อย่าทำเป็นเอ็มพี่เอ็ม
จับปลายก็ได้
สามดอก
สามดอกนี่ไหว้พระเลย
วันนี้วันอะไร อ่ะวันนี้วันอะไรเนี่ยทำไมได้ดอกกุหลาบ
วันวันนี้วันวาเลนไทน์
วันพระเหรอ
อันนี้วาเลนไทน์
วันพระเขาให้ดอกกุหลาบกันเนาะ
พี่หลัง
เอ๊มีนี่ด้วย
เฮ้ยยาขอบคุณค่ะสี่ดอก
ซี่โด
อย่า
อีเอ็มอ่ะ
อย่ามองอันนี้คือสองคนนี้หลังสุด
อ้าวขอบคุณค่ะ อะไรวันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้พี่ฟูเดย์เหรอ
วันนี้วาเลนไทน์บอกแล้ว
อะไรอ่ะ
แกต่อแถวมาเลยรักนะ
อะไรขอบคุณค่ะ
เรียนแบบไว้
เอ้ย อะไรอ่ะ
ดอกกุหลาบไง
ห้าหก
เฮ้ยเรา
อะไรอ่ะ
ปีนว่ะเรา
มีอีก
ต่อฉันว่าแก
ว้าว
จุบุจุบุ
จูบู อะไรอ่ะ
ตูเร็วแกดอกแปด แกดอกแปดดอกแปด
ขอบคุณค่ะ
แปลว่าอะไรอะดอกแปด
แกดอกแปด
ทำไมมีต้น มีต้น มีมีต้นโพแดงมาด้วย
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
บ้าจริงอ๋อเขากำลังแตก
ไหนใครมีอีกเอามาให้หมด อ้า
อ่า
วค่ะ
เก้าดอกแล้วดอกแล้วเก้าดอกเก้าดอกแล้วดอกสุดท้ายไม่ต้องเอา
ใครที่เตี้ยที่สุดอ่ะ
เออ
ล้อเล่นขอบคุณค่ะ ได้เขาเรียนตามความสูง พี่บอลไม่เห็นมีให้หนูเลยอ่ะ
มันหมด
พี่บอลนั่นพี่บอล
พี่บอลมีเป็นช่อนี่
พี่ให้พี่ไม่ให้รับไม่รับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออมันต้องสิบสิ
อะไรอะทำไมวันนี้ได้ดอกกุหลาบสีขาวอ่ะ
ไม่รู้สิ
อุ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยนี่ไม่เคยได้ดอกกุหลาบสีขาวเลยนะ จริงๆอะไรอ่ะ
เอาก็อยากให้ไง
อะไรอ่ะ
ก็อยากให้กันไง
ไม่เคยได้แต่ดอกกุหลาบสีแดง
พี่บอลเอานี้
เน็ต
จากใจผู้ชายสีม่วง จากใจผู้ชายสีม่วงเดี๋ยวพี่บอล
อยากให้เห็นอยากให้เห็นหน้ามากเนท
เวลาพี่บอลให้นักศึกษาก็หน้านี้เหรอ
พี่บอลนี่มันดอกอะไรคะ
ตอนเจมไหมพี่ไอซ์พอดีพี่ไอซ์ไม่มา
ไม่จริงไม่จริงพี่รู้อยู่แล้วว่าไอไม่มา
แน่
จริง
เออไม่เป็นไรถึงจะโกหกแต่ก็ดีใจ
ไม่ได้โกหก
นี่มันดอกอะไรคะพี่บอล
ดอกไม้
ไม่รู้ว่าดอกไม้มันชื่อผลิตภัณฑ์อะไรอ่ะ
คือตอนตอนซื้อพี่ถามแต่ชื่อคนขายไม่ได้ถามชื่อดอกไม้
โอ้ย
ป้าคนนั้นน่ะเหรอ เออที่เราชื่อเป็นป้าด้วยนะป้าคนป้ากระเทยคนนั้นน่ะเหรอ
ไปร้านเดียวกัน
ป้ากระเทยเคยด้วยนะ
ไปร้านเดียวกัน อ๋ออะไรไม่ไม่สวยดีนะ อะไรอะทำไมวันนี้ได้ดอกไม้เยอะอะ วันอะไรวะ
จัน
อ๋อเริ่มต้นเดือนใหม่
วันจันทร์
อ่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ง่ายๆก็คือพี่รอเน้นมาแล้วพี่ว่าง
อืมไม่ว่างไง
ไม่รู้จะทำอะไรพี่อะไรเดินไปซื้อ
จริงเหรอ
ก็เลยไปซื้อดอกไม้
ดอกไม้
เนจะคิดซะว่า
คิดจะว่า
โอ๊ยคิดซะว่า
วันนี้เป็นวันแรกของเดือนเมษาเริ่มต้นเดือนใหม่ ทุกคนให้ดอกไม้มา
เออ
อยากจะให้เดือนนี้มีแต่สิ่งดีๆ
เออ
ขาวสะอาดเหมือนดอกไม้นี้ สีชมพูด้วยความหวานแหวว สีม่วงด้วยความเข้มแข็ง เออ มโนเอง โคตรผิดหลักเลยอ่ะ แต่หนูจะคิดอย่างนั้นนะ จะได้มีกำลังใจในการทำงาน เย้ พรุ่งนี้หยุดค่ะ บอกกันไป
แล้วเราจะทำอะไร
พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็
ไปดูหนัง
วันพุธ วันพุธเจอกันที่
เออเริ่ม
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
อ๋อยังไม่รู้
ไม่รู้ รอเนทบอกนี่แหละ
บอกยังไม่บอก
รอสรุป
รอสรุปเขารอเนสรุป
โอ้ยเนี่ยลืมไป เดินสาย
บข
ใช่
เดินสายเดินสายอยู่ในจาอยู่ในจาทวิต
ส
เราเจอกันวันวันพฤหัส
บอก
เจอกันวันเสาร์ที่บขส
ซ้อมเต้น
วันศุกร์อะ
เอ้ย ไม่ใช่
อันนั้นวันเสาร์
อย่าอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
บยส
บยศ
เอานึกว่าบขส
กุบ แม่คลิป
อันนั้นเจอที่หมอชิด
ว่าแล้วกะว่าไปต้องเจออีคิโยมิกับอีบอยสเนี่ย ตายอายจริง วันนี้ดูคิโยมิอันใหม่ไหมคะ
ดูแล้ว
พวกหนูตั้งใจทำมันมากเลย แต่มันจะมีอีกฉบับหนึ่งหนูทำอีก ติดติดตามได้เลยค่ะ วันไหนว่างพรุ่งนี้ว่างอยู่หนูนั่งทำ ไม่เอาไม่เอาไม่รับปากไม่รับปาก หนูทำอะไรที่มีสาระ
เดินก้มเหมือนกัน
เดี๋ยวก้มอีกเหรอ
พี่บอลพี่บอลกล้องกล้องหายเสียเหรอคะ
ฮะอ๋อกล้องของเฟิร์นครับ